สวัสดีทุกๆคนด้วยวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Copy Like a Stick ก็เหมือนกับแบบทายว่าอันไหน ของจริงของปลอมงั้นดู ค่ะเป็นทายนี้ ถูกไหม โอ้มีคนเดียวที่ถูกนะก็คือคนนี้ เนี่ย ยังได้ที่โหลอยู่เลย มีแค่ศูนย์บาท ต้องชนะเหมือนเขาให้ได้รอบ final แล้ว ก็คือรอบที่เราต้องวาด Happy Birthday เหรอ อ่า เราทำเป็นเทียน แล้วก็ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็มาดูกันว่าเพื่อนจะวาดอะไร รอบ Copy โอ้โห เดี๋ยวนะ วาดยังไงตืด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  โอเค ภาพบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย <laughs> วาดยากซะเหลือเกิน ไงอะ นี่มันยาวกว่านี้ ขีดเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม ลืม ภาพมันวาดยากอะ โอเคเนาะ ต่อไปรอบ รอบที่เรา มา รอบที่เราต้องให้มันวาดเอง ไม่ต้องทำอะไรเลยรอบเนี้ย คุณห้ามก๊อปปี้เหรอ มันจะก๊อปปี้ให้เองเหรอ ลืมไปหาเพื่อนก่อน Hi สุขสันต์วัน Happy New Year โอเค สุขสันต์วันปีใหม่กับเพื่อนเนาะ เอ่อ อันไหน เอาว่าอันนี้ตัดไปเลยนะ อันนี้แหละ มันดูดีอ่ะ มันดูดี เอ้ย เราถูก ถูกเฉยเลย คะแนนยังแค่สองพัน หืม อันไหนดี อันกลางนี้ไม่น่าจะใช่นะ แล้วก็ขวา ถูกด้วย ชื่อเราชื่ออะไร มีคนชื่อตามเราอะ น่าจะเป็น อัน อันนี้คืออันกลางคือของแท้นะ อันนี้คือของเราไม่น่าใช่ โอ้โห มีคนมาทายของเราด้วย โอ้โห มีคนโง่ๆมาทายของเรา ของเราคืออันนี้ชื่อเยอะๆ
ไปอาบน้ำเยอะๆ ไปอาบน้ำ
อันนี้เราเอา ไหน นี่เนาะ มันดูดีอ่ะ เอาสรุปคืออันซ้าย โอ้ทายผิดอ่ะ
ก็ออกแล้วอัดใหม่ที่หลังมันมีเสียงแม่พูด
โอเค โอ้โห เอา อันไหน เออคิดไม่ออกซ้ายแล้วกัน เอ้า original คืออันขวาเหรอ เฮ้ย โธ่ เราอยู่อันดับที่เจ็ด โอ้ อันนี้ เราว่า น่าจะเป็นอันนี้นะ มันดูสวยดีอะ แน่
จามใส่โทรศัพท์
ใช่ด้วย อยู่อันดับหก อืม อันไหนดี เอาโหวตไม่ทัน เอาสรุปคืออันนี้เราไม่ได้คะแนนนะ โอ้โห เราได้ที่สี่ โอ้โห โอเคก็รอเข้าเกมเนาะ โอเคก็มาแล้ว รอบที่เราต้องวาด เราวาดอะไรดี วาดเป็นมั่วๆกันแล้วกัน อ่าวาดไปมั่วๆ submit ไปเลย โอเค ต่อไปเป็นการไปดูของเพื่อนเนาะ แล้วก็วาดตาม โอ้โห P I G ข้างล่างนะ แต่ข้างบนเนี่ย โอ้โห เขียนยากจริง P I G แบบ โอ้โห ภาพวาดยากมาก เพื่อน คนเล่น คนไทยก็เล่นเยอะเนาะ เราพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะ พิมพ์ภาษาไทยมันก็จะเป็นอย่างนั้น มันก็จะเป็นตัวแฮชแท็ก อ่ะ การทาย อัน ต้องเป็นอันขวาอยู่แล้ว เพราะว่าอันซ้ายเนี่ยมันดูขี้เหร่มากเลย เราอยู่ที่เท่าไหร่ เฮ้ย เราอยู่ที่สอง โอ้โห ไวมาก อ่า ผีเสื้ออันขวาเนี่ยแหละ อันขวาเพราะว่ามันดู มันดูสวยดี อ้าว ภาพจริงอยู่ตรงนี้เหรอ ทำไมภาพจริงขี้เหร่มากเลย ภาพก๊อปปี้ยังดูสวยอีก โอเค อืม แต่ว่าขวา เรายังหมด เรายัง มั่นใจใน อีกขวา เอ้า ผิดอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย อืม ล่วงมาอยู่อันดับหกเลย โอเค ต่อไป เราไม่เชื่อใจด้านขวาแล้ว ซ้ายเนี่ยแหละ มันเป็นตาราง เอ็กซ์ โอ เนี่ย ถูกไหม เออ ต้องให้ได้อย่างนี้สิ อยู่อันดับเท่าไหร่ ยังอยู่อันดับหกอยู่เลย เฮ้ย ยังไงถึงจะแซงเขาได้นะ เหมือนเมื่อกี้ อ้าว ก็ต้องขวาสิ เพราะ เพราะว่าด้านซ้ายมันไม่มีอะไรเลย ก็ต้องมาถ่ายอันขวาหมดดิ คนโง่ถ่ายซ้ายหมด คนโง่ถ่ายอันซ้ายด้วย เอ้ย ของเราเหรอ ไม่ใช่ของเรานะ โอเค เอ้ย อันนี้ของเรา ของเราคืออันนี้ อันขวา มีคนทายของเราไหม เอ้ย ทายหมดเลย โอ้โห เอ้ย ดูออกกันขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ตอนนี้เราก็อยู่แซงขึ้นมาเป็นอันดับสามแล้วนะฮะ อ่า อันนี้ขวาอยู่แล้วแหละ ซ้ายมันดูขี้เหร่อะ ขี้เหร่มากเลย โอ้ มีคนไปทายด้านซ้ายด้วย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมภาพจริงขี้เหร่จังเลยอะ ภาพก๊อปปี้ยังดูสวยกว่าอีก โอ้ ใครสั่งใครสอนให้วาดภาพจริงอย่างนั้น เอ้ย อันนี้ของจริง อันนี้ของปลอมนะ มีคนโง่ๆมาทายของเราด้วย โอ้ โง่มากมาทายของเราเนี่ย แล้วก็ก็ดีเราได้คะแนนขึ้นมาด้วย โอเค รอบ final ได้รับเมลมา ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรก็วาดเป็นมั่วๆเถอะ ซัมมิตไปเลย ไปรอบก๊อปปี้ของเพื่อน โอ้โห บ๊อบ แล้วก็หัวใจสองชั้น อันนี้ง่าย บ๊อบ หัวใจสองชั้น เขียนว่าบ๊อบ แล้วก็หัวใจสองชั้น โอเค มาเขียนว่าบ๊อบ ผิดบ๊อบ บ๊อบ ก็หัวใจ หัวใจอีกหนึ่งอัน ก็มีจุดจัดจุดจัด น่าจะใช่นะ เราลืมอ่ะ ลืมง่ายเหลือเกิน เฮ้รอบทายแล้ว เหรอ อือหือ ภาพอะไรเนี่ย ไม่ได้จำด้วย ไม่ตรงกับภาพก๊อปปี้เลย อืม รอเวลา โอเคมาทายกันแล้ว อู้ ไหน ช่วยหน่อยสิ อ่า เราว่าขวา ถูกไหม อุ้ยไม่ถูก น่าจะเลือกอันซ้ายนะเนี่ย เราอยู่อันดับสองต้องได้อันต้องได้ที่หนึ่ง ไม่ตรงกับเขาเลยไม่ต้องมาเลือกของเรา ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเลือกของเรา ของเรามันไม่เหมือนอยู่แล้ว เออ ขอบคุณ เราลืมอ่ะ เอ่อ ของเราอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงท้าย จะมีคนมาทายของเราไหม ไม่มี เขาก็ฉลาดกันหมดเลย เอาอยู่ดีๆล่วงมาที่อันดับสี่เฉยเลย ทำไมกัน ไอครีม ของเราอยู่ไหน อันกลางของเราคืออันกลาง อ้าว ไม่มีใครมาทายของเราเลย โอ้ เป็นไงล่ะ ไปทายของคนอื่น ต้องเป็นอันนี้อยู่แล้ว อันนี้มันดูขี้เหร่ ใช่ไหม อ่าใช่ด้วย คะแนนเพิ่มไหมอ่ะ รอบตัดสิน เราไม่ได้อันดับหนึ่งใช่หรอ อืม ไม่ได้ ก็ มีแค่นี้เนาะ ก็จบ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย